7 ตุลาคม นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีมอบโคให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ ยืมเพื่อการผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือ ตามพระราชดำริ โดยกรมปศุสัตว์ได้ส่งมอบโคพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ปล่อยชีวิตโคจำนวน1คู่ เพื่ออุทิศบุญกุศลและเสริมความเป็นสิริมงคล และพระราชทานโคแก่นายบรรเลงแสงเป็กเกษตรกรในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้รับโคพระราชทานภายใต้เงื่อนไขโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ 13 ตุลาคม นายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานนำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2564 ที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดพะเยา พร้อมทั้งร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาที เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จากนั้นนายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยา ได้พบปะพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การป้องกันตนเอง ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 รวมถึงการสังเกตอาการและการดูแลตนเองหลังจากได้รับวัคซีน และการอำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีน แก่นักเรียน นักศึกษา อายุระหว่าง 12-18 ปี ที่มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ 21 ตุลาคม นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ถวายพานพุ่มสักการะ เบื้องหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่บริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี 2564 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย 23 ตุลาคม นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานนำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีถวายพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดพะเยา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือวันปิยมหาราช ประจำปี 2564 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และตัวแทนชาวจังหวัดพะเยาร่วมในพิธี และ 26 ตุลาคม นายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในกิจกรรมถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2564 ที่วัดศรีโคมคำ ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการร่วมในพิธี